ขั้นตอนแรกนะครับ เราต้องเช็ดใบตองก่อนนะครับ เช็ดใบตองทั้งสองด้านนะครับ ของนิ้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะเย็บกลีบกุหลาบแย้มนะครับ เราจะใช้นะครับการฉีกใบตองก็คือหนึ่งนิ้วนะครับ สี่กระเบียดนะครับ วิธีการฉีกใบตองนะครับ เราจะใช้เข็มจิกลงไปที่ใบตองนะครับ ตรงกึ่งกลางของใบตองแล้วก็กรีดออกมานะครับ เมื่อเราได้สักประมาณสามนะครับ สาม สาม สามช่องแล้วนะครับ เราก็จะวางไว้นะครับ ส่วนหนึ่งก่อน เมื่อได้แล้วนะครับ เราก็นำมาซ้อนกันนะครับ โดยการฉีกออก ซ้อนกันนะครับ วิธีการพับกลีบนะครับ หาจุดกึ่งกลางนะครับ พับลงมานะครับ ให้เป็นรูปสามเหลี่ยม นะครับ เสร็จแล้วนะครับ พับทบนะครับ มาทางด้านซ้ายมือนะครับ จับจีบ มาทางด้านขวามือนะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ หนึ่งกีบนะครับ หนีบไว้ก่อนนะครับ ใช้นิ้ว ชี้กับนิ้วกลางล็อกไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ทำกีบที่สองนะครับ ลักษณะ
สาม เริ่ม
เมื่อเย็บกีบกุหลาบเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะนำมาตัดนะครับ ก็คือนำมาตัด ตัดส่วนปลายนะครับ ตรงนี้ออกนะครับ โดยเราจะวัดนะครับ นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางของถาดใบตองที่เราจะใช้นะครับ ก็คือ หกนิ้วครึ่งนะครับ คราวนี้นะครับเราจะตัดนะครับ ระหว่างความกว้างนะครับของเส้นใบตองนะครับ ที่เราเย็บเมื่อกี้นะครับ ประมาณนะครับ สามจุดสองห้า นิ้วนะครับ สามจุดสองห้า นิ้วก็จะประมาณนี้นะครับ วิธีการตัดนะครับ เราก็จะตัดนะครับ แนวตรงเลยนะครับ เมื่อตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะนำมานะครับ เข้าเป็นวงกลมนะครับ วงกลมนั้นนะครับ เราจะวัดจากภาชนะนะครับ ของ ต้นแบบก็คือ ภาชนะของจานนะครับ ที่เราเตรียมไว้นะครับ ให้มีลักษณะ นะครับ เป็นวงกลมนะครับ ดังนั้นรอยต่อนะครับ ที่เราจะ ใช้นะครับ ในการเชื่อมนะครับ เชื่อมระหว่าง อีกฝั่งหนึ่งมายังอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เราจะใช้วิธีการนะครับใช้กรรไกร ตัดปลายตรงนี้นิดนึงนะครับ เพื่อที่จะให้สวมเข้าไปได้นะครับ วิธีการสวมเหมือนเดิมครับ สวมเหมือนด้านหลังนะครับ เอาด้านหน้ามาสวมด้านหลัง นะครับ ข้อควรระวังเลยนะครับ ระวังมันหลุดนะครับ วิธีเย็บนะครับ เย็บเหมือนเดิมครับ ต้นถอยหลัง นี่จะเป็นรูปภาพนะครับของการเย็บเรียบร้อยแล้วนะครับสำเร็จแล้วนี่คือการเข้าวงนะครับ เมื่อได้จำนวนสี่ชิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะนะครับนำมาสลับนะครับด้านแข็งด้านอ่อนนะครับ นะครับสลับแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะใช้วิธีการกรีดนะครับโดยใช้ มีดนะครับกรีดลงบน ใบตองเลยนะครับแล้วก็ใช้เขียงนะครับรองไว้ด้านล่างนะครับวิธีการกรีดนะครับ นะครับก็จะได้นะครับ วงกลมนะครับจำนวนสี่ชิ้นนะครับ เมื่อเราได้นะครับ ใบตองนะครับที่ตัดเป็นรูปวงกลมเรียบร้อยแล้วนะครับจำนวนสี่ชิ้นนะครับเราจะนำมานะครับประกบนะครับด้านบนนะครับด้านบนของ ใบตองที่เราเย็บไว้เมื่อกี้นะครับที่เข้าวงเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยเราจะประกบทั้งด้านหน้านะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับ คราวนี้เวลาเราประกบด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยนะครับเราจะพลิกทั้งสองด้านนะครับประกบคู่กันเลยนะครับ เมื่อประกบเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะพลิกด้านหน้าขึ้นมานะครับ นะครับให้มีลักษณะ แบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับจะเป็นวิธีการนะครับปิดนะครับปิดรอยต่อนะครับของใบตองและเก็บรายละเอียดนะครับเราจะใช้ใบตองทั้งสองชิ้นนะครับประกบทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ แล้วก็ใช้เข็มหมุดนะครับตรึงไว้ก่อนนะครับ แบบนี้ครับ เมื่อเราดูด้านหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะพลิกดูด้านหลังนะครับ ว่าพอดีกับด้านหน้าหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่พอดีนะครับ เราก็จะใช้วิธีการขยับนะครับ นะครับ พลิกดูไปเรื่อยๆนะครับ หากด้านใดด้านหนึ่งไม่เท่ากันนะครับ เราก็ใช้วิธีการขยับนะครับ
สาม
เมื่อเราเย็บไปรอบๆแล้วนะครับ จะถึงนะครับ จะถึงจุดจบที่เราเริ่มต้นนะครับ เราก็ทำวิธีเดิมนะครับ แทงเข็มขึ้น แทงเข็มลงนะครับ แล้วก็พลิกดูด้านหลัง แล้วก็เก็บรายละเอียด ดูว่าเรียบร้อยหรือเปล่านะครับ แล้วก็ ล็อกนะครับให้แน่น แล้วก็ตัดได้ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับจะเป็นการทำตะขาบนะครับ ฉีกใบตองนะครับ ครึ่งเซนติเมตรนะครับ ใช้เข็มนะครับจิกลงไป แล้วก็กรีดนะครับ ไม่ได้ขนาดที่เราต้องการแล้วนะครับ ฉีกออกมาสองเส้นนะครับ ทบนะครับ ทบลงนะครับ เอาส่วนแข็งนะครับ ส่วนปลาย ทบลักษณะคล้ายกันนะครับ สวมทับ จับทบนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ อ่า ฝั่งขวานะครับ สอดเข้าไป ดึงรูด แล้วก็รูดของฝั่งซ้ายนิดนึงนะครับ แล้วก็รูดของฝั่งขวาลงมา ก็จับทบไปนะครับ สอด ดึงให้แน่นนะครับ ทำวิธีเดียวกันกับตอนเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ดึงรูดลงมานะครับ สอดสลับไปมานะครับ ซ้ายขวา ทำไปเรื่อยๆเลยนะครับ เมื่อใบตองมันสั้นนะครับ เราก็ใช้วิธีการต่อนะครับ โดยทำวิธีเดียวกันกับตอนเริ่มนะครับ ทบนะครับ ปลายนะครับ สอดเข้าไปนะครับ ที่สำคัญเลยนะครับ วิธีการต่อเนี่ย เราพยายามอย่าต่อพร้อมกันทั้งคู่นะครับ ต่อด้านใดด้านหนึ่งก่อนนะครับ นะครับ แล้วก็ทบไป สอดไปนะครับ ดึงให้ตึง ก็รูดลงมานิดนึง แล้วก็สอดเข้ารูที่เราทบเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ในกรณีที่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ระยะทางมันสุดแล้วนะครับ เราก็ต่ออีกนะครับ ต่อวิธีเดียวกันกับวิธีเมื่อกี้นะครับ สอดเข้าไปนะครับ แล้วก็ดึงดู ทำไปเรื่อยๆนะครับ เท่ากับ ความเส้นรอบวงของถาดใบตองนะครับ ที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นะครับ เมื่อถักตะขาบนะครับ ได้ตามความยาวที่ต้องการเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการเก็บปลายเราจะสอดนะครับ ปลายด้านหนึ่งนะครับ ไปยังห่วงอีกฝั่งหนึ่ง นะครับ แล้วก็ล็อกนะครับ ล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ตัดนะครับ ชายที่ เหลือออกนะครับ ก็จะได้ตะขาบนะครับ ที่เราถักเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อถักตะขาบเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะนะครับ นำมาเก็บรายละเอียดนะครับ ปิด รอยต่อนะครับ โดยเราจะเริ่มนะครับ เริ่ม จากมุมนะครับ นะครับ เก็บรายละเอียดตรงนี้นะครับ เก็บขอบ ใช้เข็มหมุดนะครับ ตรึงไว้ก่อน ตามจุด เมื่อเราตรึงเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเย็บนะครับ เย็บให้รอบนะครับ รอบ รอยต่อของ กลีบที่เราเย็บต่อกันเป็นกลีบกุหลาบแล้วก็ เมื่อเย็บตะขาบนะครับ รอบๆถาดใบตองนะครับ ก็จะเสร็จแล้วนะครับ เราจะเก็บปลายนะครับ ตรง บริเวณรอย ที่เราเริ่มต้นนะครับ คือจุดนี้นะครับ แล้วก็ตัดนะครับ ส่วนที่เหลือออก แล้วก็ทับด้วย ปลายเส้นที่เราเริ่มนะครับ ตัดใต้ออก นี่ก็จะเป็นชิ้นงานสำเร็จนะครับ เรียบร้อยแล้ว